เดี๋ยวเสื้อมาแล้วโอ้ย โห เล่น obby มา3วัน ดูสิ่งที่ได้ โอ้ สวยงามมาก อันนี้ได้มาจากMansion of Wonder นะฮะ ใส่เป็นโค้ด อันนี้ได้มาจาก Robloxian High School เป็นด่าน obby อ่ะ โอ้ กว่าจะได้ ดูดิ ต้องแบบ โอ้ เนี่ย Robloxian High School มันต้องกระโดด obby นะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเล่นให้ดูนะ จอมันอาจจะเอียงๆนะท่านผู้ชม นี่ฮะ รอมันโหลดเสร็จ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเซิร์ฟ VIP ก่อนนะ เดี๋ยวเซิร์ฟ VIP ก่อน โอเค เซิร์ฟ VIP ก็เซิร์ฟ เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เข้าจอยเซิร์ฟตัวเองเลยนะฮะ กว่าจะได้มานี่แบบไม่ได้ง่ายๆเลยนะ มันต้อง obby อ่ะ โอ้ย มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย กว่าจะได้มาเนี่ย มันยากนะท่านผู้ชม วิธีทำก็ แล้วก็ต้อง นี่ วิ่งไป นี่นะ แล้วก็เข้ามาที่ห้องสมุด นั่งเลย อย่าให้มันเลย8:18นะ 8:17โอเค นี่คือตัวละครผม นี่นะฮะ นี่แล้วก็จะมีกุญแจมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราก็รีบวิ่งไปเลยนะฮะ มาที่ classroom นะฮะ classroom ตอนนั้นผมปัดตัวละครให้เหมือนเปรตอะเหมือนพี่ซิล ซิลซูเกอร์อะพี่ซิลซูเกอร์ ปรากฏว่ามันไม่ได้ท่านผู้ชมมันต้องปรับตัวละครให้มันเป็นแบบปกติอะมันได้ เนี่ยเป็นขาสั้นๆอย่างเงี้ย โอเคนี่ฮะ แล้วก็กระโดด obby ไปเลยนะ นี่ตอนนั้นผมเป็น นี่ เนี่ยครับ ผมปรับเป็นอย่างเงี้ย ปรับตามพี่ซิลเซอร์เกอร์นะ นี่ ปรับเป็นอย่างนี้เลย ขายาว แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ ตัวยาว <laughs> เป็นเปรตไปแล้ว แล้วก็อย่างนี้ <laughs> ตัวผอม แล้วก็หัวเล็ก <laughs> กลายเป็นเปรตไปแล้ว ก็เอาเหมือนเดิมดีกว่า เหมือนเดิม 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 โอ้ จิต โอเค นี่ โอ้ ดูล่ำบึกขึ้นเลยอะท่านผู้ชม นี่นะฮะ แล้วก็ กระโดดมาทำน้ำตาเลยอะดูดิ โอเค ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ โอเค แล้วก็เราอย่าท้อนะครับ เราต้องกระโดด obby ไปให้ถึงไอ้นี่ให้ได้ เป็นกำลังใจให้นะ